ลำดับต่อมาก็เป็นระดับโรงเรียนระดับประถมนะ ซึ่งทางองค์กรฉือจี้เนี่ยก็มีระดับทั้งประถมมัธยมมหาวิทยาลัยนะ แต่เดิมเนี่ยก็ทำมหาวิทยาลัยมาก่อนนะแล้วก็มาเริ่มต้นที่มัธยมกับประถมพร้อมกันประถมเนี่ยจะไม่ได้มาอยู่เป็นหอพักเพราะว่ายังเล็กอยู่จะต้องอยู่กับผู้ปกครองนะแล้วก็มีผู้ปกครองหลายครอบครัวมากเลยที่ยินยอมย้ายจากตัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยไปอยู่ถึงหัวเหลียนซึ่งก็เหมือนกับภาคอีสานบ้านเรานี่แหละ นะแต่เราจะเห็นได้ว่า ชื่อเสียงเกียรติคุณ แล้วก็ความล่ำลือว่าโรงเรียนนี้สามารถอบรมเยาวชนยุวชนเนี่ยให้เป็นคนที่ดีได้เนี่ย พ่อแม่ก็ยอมเพื่อลูกเนี่ยนะก็ได้ศึกษาได้สัมภาษณ์ คนที่มีฐานะดีนะยอมที่จะย้ายจากเมืองหลวงไทเปเนี่ยไปอยู่ถึงภาคอีสานหัวเหลียนเลยก็มีเหมือนกันนะ อันเด็กที่เนี่ยก็จะมีทั้งความรู้ทั้งทางด้าน ดนตรีวิชาการนะขณะเดียวกันก็รู้เรื่องพรหมวิหารเรื่องเมตตากรุณาไปด้วยนะเก่งทั้งทางด้านศาสตร์ศิลป์วิญญาณนะ ก็เรียกว่าใครๆก็อยากจะเข้า แม้ว่าจะมีค่าเล่าเรียนเนี่ยก็พอๆกับที่อื่นนะแต่ก็ หลายๆอย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความต้องการของผู้ปกครองเลยนะ อันนี้เขาก็จะเริ่มต้นด้วยการเอานักเรียนสามคนเนี่ยมาแนะนำ นะโรงเรียน
校园小记者。
โรงเรียนระดับประถมของเขาเลยนะ
The Experimental Elementary
นี่พูดภาษาอังกฤษเลยนะ
我们慈大实小是在西元两千年诞生。
นี่ก็พูดภาษาท้องถิ่นภาษาฮกเกี้ยน
We learn how to express our imagination and creativity. Our teachers
นี่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้ทางไต้หวันก็เน้นเรื่องภาษาต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
小记者带大家到慈大实小美丽的校园去看看吧。
นะ นี่ก็เป็นการถ่ายทำที่ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของโรงเรียนว่าฝึกเด็กขึ้นมา เป็นพิธีกรได้นะก็ดูบริเวณนะซึ่งอยู่ใกล้ภูเขานะทำให้ทัศนียภาพของนักเรียนนักศึกษาซึ่งทั้งโรงเรียนประถมและโรงเรียนมัธยมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกัน
同时还结合了自然及节能设计。
นี่เขาก็จะเขาก็จะ ถ่ายให้เห็นว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยมีชื่อเฉพาะเป็นโรงเรียนความรักอันยิ่งใหญ่นี่เป็นตึกความรักอันยิ่งใหญ่นะอันนั้นก็เป็นตึกเมตตากรุณานะมีชื่อตึกเป็นธรรมะไปหมดนี่เป็นตึก ปัญญานะชื่อห้วยหลูนะ บางก็เป็น ตึกที่เรื่องดนตรีเรื่องอะไรต่างๆนานา แล้วการออกแบบรูปทรงของตึกเนี่ย ก็ทำอย่างประณีตบรรจงนี่ก็นี่ดูนะผอ.โรงเรียนประถมเนี่ยออกมายืนต้อนรับนักเรียนทุกเช้านะ เราถึงขนาดได้ยินว่าผอ.คนก่อนเนี่ยสามารถที่จะจำชื่อนักเรียนได้หมดทุกคนโอ้โห คิดดูว่าต้องใช้ความ มุ่งมั่นขนาดไหนนะจำชื่อนักเรียนได้หมดทุกคนเลยยิ่งหน่อยถ้าจำชื่อผู้ปกครองด้วยก็ยิ่งเก่ง คนนี้ก็เป็นผอ.ที่มารับทอดต่อนะ ชื่อว่า
希望建构优质的校园，
ไปหลีเหมยนะเซี่ยวจางก็คือตัวผอ.
来潜移默化学生的人格。
ของโรงเรียนระดับประถมทีเดียวนะ
在人文化方面，我们会继续发扬光大
เราก็ได้สัมภาษณ์ท่านซึ่งท่านก็ให้ความเมตตากรุณากับเราเป็นอย่างมากนะ
我们慈济人文。我们希望小朋友从小培养
พาเดินชมพาดูงาน
慈悲喜舍的大爱精神。
นักเรียนลงมาท่านก็จะออกไป
在全人化方面，我们希望呢每个孩子
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
都是五育均衡发展。
ปกติเราก็คงจะ
我们希望透过各种
เห็นน้อยนะว่าจะมีผอ.โรงเรียนเนี่ยมายืนต้อนรับนักเรียนอยู่นะ
教育活动，让学生的多元智慧能够充分的开展。
ก็จะสอนนะดูซิแต่งตัวเป็นยังไงนะ คิดดูสิว่าท่านจะต้อง มีความมุ่งมั่นนะถ่ายทอดจิตวิญญาณความเป็นครูให้กับนักเรียนทุกคนได้รู้สึก
我们的班级教学大楼一共有三栋，分别是智慧楼、慈悲楼和大爱楼。
นะเขาก็จะบอกว่าที่นี่มีหลายตึกนะ ตึกชื่อนั้นชื่อนี้เห็นไหมดูเขาก็จะ
每一层楼都有专题活动空间，每一间教室都提供了数位影音设备，
ฝน ตัวหินขัดเนี่ยให้มนไม่ให้ทำร้าย
让我们的学习更丰富。
เหมือนกับมือไปบาดไปคมเข้า
另外，大爱楼还设置了资源教室，协助特殊需要的小朋友学习。
เนื่องจากเด็กยังเล็กอยู่ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องการ
希望每一位小朋友都能得到最好的照顾。
ความรู้พื้นฐานไปก่อนนะ ที่นี่ก็ทูซูกวนก็คือ
这里是我们的图书馆，外观非常具有现代感，位置刚好在学校的中心点，
ห้องสมุดใหญ่ เรียกว่ามีหนังสือให้ดูโดยเฉพาะหนังสือการ์ตูน
是学校教学与学习的资源中心。
เหมาะสำหรับเด็กเล็กเป็นจำนวนมากนะเพื่อฝึกนิสัยให้เด็กเนี่ยมี
丰富的藏书能充分提供师生广泛的阅读，并且都会推动亲子及班级的共读活动。
นิสัยรักการอ่านนะ ไม่ต้องบังคับนะ อ่านี่ก็เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ของเขาเลยนะ
大学校的目标中是以科学与人文并重的，在我们的科学馆中，有设备完善的实验室
อุปกรณ์การศึกษาการเรียนรู้ในระดับชั้นแนวหน้านะ
以及资讯教室，让我们的小小科学家们在里面可以尽情的玩着科学的游戏哦。
ขณะที่เราไปดูเนี่ยเราไม่ได้เห็นมาดของเด็กนักเรียนเกเรเลยนะแต่ว่าเด็กที่ตั้งใจมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็มีสิ่งแวดล้อมที่
科学馆还有我们可以让我们学到简单的家事技巧
มีทั้งผู้ปกครองก็เห็นด้วยนะ
以及落实生活教育哦。
เราเราได้พบผู้ปกครองที่ส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครของชาวฉือจี้ทั้งสิ้น
还有茶道教室和花道教室陶冶我们的人文气息，
แล้วก็ได้วางแผนมาแล้วว่าจะส่งลูกของตัวเองมา นะ แล้วก็สอนเรื่อง
培养真善
จันสั้นใหม่ก็คือสอนอะไรที่เป็นเรื่องจริงเรื่องของความดีงามแล้วก็เรื่องของความงดงามด้วย
内涵。艺术馆是丰富我们的艺术课程、
นะ
激发我们的创造力及培养鉴赏能力的地方。
ต่อมาก็ยังมีศูนย์ศิลปะนะ สอนให้เด็กรู้จักการวาดภาพระบายสี
馆内有版画教室、
นะ
书道教室、
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้สมองทำให้วิธีคิด
烟花教室、陶艺教室和窑房等等，
ของเด็กน้อยเนี่ย มีความสมดุลนะ
还有典藏花莲当地艺术家作品的展览室。
สามารถที่จะรับต่อถ่ายทอด ศิลปวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย
希望透过艺文展览活动，
ได้ทิ้งไว้นะ
成为社区文化中心。
สามารถเข้าถึงสิ่งที่ บรรพชนของเราทำไว้
这里是音乐馆，
มาดูเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความกระตือรือร้นมีชีวิตชีวานะ
跟我来。音乐馆内有国乐教室、
ทั้งวันทั้งคืนก็มีกิจกรรมให้เรียนให้รู้
合唱教室、韵律教室，
นะ
还有时间的练习室。
แต่ว่าแทบจะไม่ได้ให้ว่างเลยอะนะ
每位极小的小朋友都至少要学习一项乐器，
ถ้าที่เราไปดูนี่เด็กนักเรียนเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะ
让音乐融入到生活当中。
ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ให้ทำความสะอาดเดี๋ยวก็ให้ทำการบ้านเดี๋ยวก็ให้เรียนนั่นเรียนนี่เด็กที่นี่จบออกไปนี่จึงมีประสิทธิภาพสูงมากทีเดียว
这里还有一台三角钢琴呢，
在这里，眼睛看着青山、
ใครอยากจะสนใจดนตรีชนิดไหนก็เลือกได้นะ
蓝天，耳朵听着美妙的音乐，
ภายนอกก็มีบรรยากาศมีธรรมชาติที่งดงามใกล้ภูเขาเลยนะแล้วก็ไม่มีเสียงรถรามา
是不是很幸福呢？
ทำให้รู้สึกอึกทึกคึกโครมนะ บางทีก็มีกิจกรรมกลางแจ้ง
你看，你看，那都是我们自己种的哦。这是慈大实小的无土小农场，
นี่เขาบอกว่า นักเรียนเป็นคนปลูกกันเองนะ
提供我们自然领域的实习，
ให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสถึงธรรมชาตินะ
让我们亲手体验从播种、
เรียนรู้ว่าชีวิตคืออะไรนี่ก็เป็น
灌溉、除草、收成的一系列过程，体认大自然生长的奥秘。
หมวดการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะ นักเรียนก็จะได้เปรียบเทียบว่าโอ้
在实小的校园内，
ชีวิตของพืชของสัตว์
还有制作自然工法的生态池，
และของตัวฉันทุกๆคนทุกๆสิ่ง
提供小朋友对水生植物、水中生物的观察及研究哦。
ก็มีชีวิตมีคุณค่านะอย่าได้ทำร้ายอย่าได้ทำลายนะ เขาก็ใช้
老师教我们要尊重自然，
ศิลปะหว่านล้อม สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์จริงๆ
与自然和谐相处。所以，我们把蝴蝶赖以为生的蜜源植物
โดยเฉพาะทางผู้ปกครองคณะครูเนี่ย
种在蝴蝶隧道两旁，
ก็จะ
让蝴蝶能够自由自在的在
อาศัยสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ย มาอธิบายให้เด็กได้ทั้งเข้าใจทั้งตัวเอง
美丽的校园内飞舞。然后我们就可以就近观察美丽的蝴蝶喽。
ทั้งธรรมชาติ แล้วก็ ทั้งการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยนะเด็กเล็กๆก็เรียนรู้แล้วว่า วิชาอาชีพต่างๆที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตเนี่ย
训练强健的体魄，
เขาจะ บ่มเพาะปลูกฝังลงไปให้ก่อนเลย
也是我们慈大实小的教育目标之一哦。
ขณะเดียวกันก็เช่นเดียวกันกับทางรุ่นพี่ซึ่งจะต้องเรียนวิชา
所以学校特别选定游泳作为我们每一位小朋友都必须学会的运动技能。
ชงชาจัดดอกไม้ นะเขียนพู่กันจีน
慈大实小跟慈大附中共用两座室内游泳池，
นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือหัวใจของการฝึกให้คนรู้จักการบริการ
这边是五十公尺的游泳池，这边是二十五公尺的游泳池。你知道吗？
รู้จักการทำงานร่วมกับคนอื่นนะ ไปพร้อมๆกัน
在我们每一位小朋友在毕业之前，都要游完二十五公尺哦。
อ่านี่นักเรียนจะต้องหัดฝึกว่ายน้ำยี่สิบห้าเมตรนะถึงจะจบได้
怎么办？我还不太会游哎。没关系，你才二年级，还有很多进步的空间哦。你看，我们游泳队的小朋友
เด็กเล็กก็ยี่สิบห้าเมตร
原本游泳也不太会游，
นะเด็กมัธยมก็ต้องว่ายให้ถึงห้าสิบเมตร
但是他们利用课余时间努力练习，现在参加花莲县运的游泳比赛，
นะก็เรียกว่า ไม่ใช่คิดเอานึกเอา
成绩都非常好哦。
เขียนเป็นเท่านั้นนะจะต้องพึ่งตนเองได้ในทุกสถานการณ์ ตกน้ำไปแล้วก็ไม่จมน้ำนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะซึ่งก็
慈大实小在课程方面，就是本着九年一贯的课程精神，
เป็นผู้ที่ดูแลระดับเด็กระดับประถมอยู่นะ
那培养学生能够带得走的能力，同时最重要是把慈济的精神融入在
ท่านก็วิเคราะห์ว่า
整个课程里面，把人文的精神整个融入在学生的学习过程之中。
ทำ ทางองค์กรฉือจี้เนี่ย ได้ปลูกฝังเรื่องคุณธรรมผ่านสถานการศึกษา
所以在社团在课后辅导方面
อย่างไรนะ
都有很精彩的课程。
ก็คือ มีวิชาการมีกิจกรรมต่างๆหลายอย่างนะ
那希望给学生做性向的探索
ที่เป็น
或多元智力的一个能够的一个发挥。期望慈大实小每一位小朋友都能够本着人本的精神
ลักษณะบูรณาการ โดยเฉพาะจะเน้นไม่ใช่เน้นแต่ตัวเองเท่านั้นนะก็จะต้อง
来服务社会，来造福人群。
แฝงเรื่องจิตวิญญาณโพธิสัตว์เข้าไปด้วยนะในการที่จะอย่าคำนึงถึงแต่ตัวเองนะ ต้องคำนึงถึงคนอื่นนะ
实小的老师都是具有专长或是合格的国小教师，
มีความรับผิดชอบร่วมกัน นะต้องดูแลทั้งตัวห้องของตัวเองเพื่อนนักเรียน
并且特别加强组队教学，不放弃任何一位学生。
โรงเรียนของตัวเอง ตลอดจนไปถึงสังคมรอบนอกด้วยนะเขาก็จะมีกิจกรรมพานักเรียนออกไปดู
Hello, the Experimental Elementary School of Tzu Chi University.
นี่ก็พานักเรียนไป
我们学校是很重视英语教学的哦。
ทำต่างๆนานากลับมาแม้แต่เรื่องภาษาอังกฤษก็เก่งนะ
我们学校一到三年级采用生活英语实验课程，
ตอนที่ไปก็ได้ไปคุยกับนักเรียนบางคน
四到六年级依听说读写能力
ก็โอ้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกันนะ
实施英语分级教学实验。
โดยเฉพาะวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่มีความเก่งมากนะถ้าปลูกฝังเรื่องภาษาไว้ตั้งแต่วัยนี้เนี่ยโตขึ้นก็จะรวดเร็วนะ
为了营造真实的英语会用英语小老师视讯设备
ทางมาเลเซียเขาก็สอนถึงสามภาษาเลยนะตั้งแต่เด็กเล็ก
为我们分享英语绘本。
นะทำให้เขาเติบโตขึ้นแล้วก็ไปได้ทั่วโลก
另外，还推动英语绘本班级共读，
นะ นี่ก็เป็นตัวผู้อำนวยการคนเดิมนะซึ่งได้กล่าวถึงไปแล้ว
成立英语社，演出儿童英语剧，举办亲子英语研习营等等，
นะ
提升亲子学习英语的乐趣，
แล้วเขาก็จะ ขยันมากเลยที่จะดึงผู้ปกครองเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะผู้ปกครองบางคนที่เป็นชาวฉือจี้ก็จะมากลายเป็นแม่อุปถัมภ์เป็นพ่ออุปถัมภ์
增进亲子的互动和沟通。
นะ ดูแลเอาใจใส่กันแบบโอ้โหเราจะเห็นเลยว่าวงจรการเอาใจใส่การอบอ้อมอารีของเขาเนี่ย
还有每周有三次的早自习时间，
เป็นวงจรที่เข้มข้นอบอุ่นนะ
进行心灵早餐的静思语教学活动，
เด็กบางคนเด็กหนึ่งคนเนี่ยถามว่าตัวเองมี
分为故事餐、
มีแม่กี่คนบอกมีแม่เจ็ดคนนะก็คือ
省思餐和分享餐。
มีทั้งแม่หอพัก
希望小朋友透过例行与分享
โดยเฉพาะเด็กมัธยมนะมีทั้งแม่หอพัก
来实践道德端正行为。
มีทั้งแม่อุปถัมภ์พ่ออุปถัมภ์ แล้วยังมีอะไรอะแม่ห้องโอ้โหแม่สารพัดแม่เลยนะ
接下来由我示范如何泡好一壶好茶吧。
เขามีความรักท่วมท้นนะเด็กก็จะไม่ค่อยมีปัญหามาก
好啊，那你知道怎么样泡出一壶好茶吗？
อันนี้ก็สอนเรื่องเข้ามาถึงชั่วโมงเรื่อง
茶道课中
ศิลปะวัฒนธรรมแล้วนะ
最重要的呢，是让我们学习生活教育，
เด็กนักเรียนก็จะได้รับการเรียนรู้ซึ่ง
还要培养我们的慈济人文内涵哦。
เขาบอกว่าชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องชาเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เนี่ย
诶，那为什么人文课程也要学花道呢？
ตั้งแต่เด็กเล็กเขาก็จะให้ความรู้ในระดับหนึ่ง
因为花道是一种生命教育，也可以提升自己的气质哦。
พอระดับเด็กมัธยมก็จะให้ความรู้ในระดับที่สูงขึ้นละเอียดขึ้น
哦，难怪我把插好的花带回家后，
พอถึงมหาวิทยาลัยก็จะยิ่งละเอียดมีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้งรายละเอียดความ
妈妈说我变得最有气质喽。
孩子有再多的财富哈，未来你给他累积再多的财富，
ประณีต สอนแนวลึกขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า สอนอะไรอยู่ก็จำเจอยู่ขนาดนั้นนะเขาก็มีความสามารถที่จะ
不不如你给他一个很好的环境。哦，那这个环境是比较是品德教育之外的，还有包括整个人文的素养的提升。
เรียบเรียงหลักสูตรเรื่องเกี่ยวกับการชงชาเรื่องการจัดดอกไม้ ในระดับเด็กเล็กก็รู้ขนาดหนึ่งระดับกลางก็รู้ระดับหนึ่ง
因为这个校园真的是非常的有人文，非常的有艺术。
ระดับผู้ใหญ่ก็รู้ลึกขึ้นขึ้น
那我们从小能够在敬教、
ส่วนนี้ก็เป็นพวก
身教、言教当中，
ผู้ปกครองที่มาช่วยสนับสนุน
让孩子潜移默化的去提升自己的人格素养，我觉得这个非常的重要。
ทางโรงเรียนเห็นไหมเขาก็มีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมของ ความร่วมมือกัน
对了，忘了跟大家介绍，我们学校有一个很大的特色，
นะก็มีทั้งผู้ปกครองมีนักเรียน มีโรงเรียนแล้วก็ยังมีอาสาสมัครของชาวฉือจี้เป็นแบบอย่างที่ดีงามให้นักเรียนได้ศึกษา
那就是我们学校有一个坚强的志工队哦。
อันนี้เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเนี่ยนักเรียนนะจะต้องเรียนรู้เรื่องการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยนะ
校内有各项的小志工活动，学习慈济人力行与服务的人生观。
ต้องเอาไปศึกษาออกไป
另外，还成立服务性社团慈幼社，
ตามที่ต่างๆที่ตรงไหนมีขยะก็ต้องตามรุ่นพี่ออกไป
随着慈济师姑师伯
จะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนค่ำนะ
参与社区、原住民地区、
รุ่นพี่ก็จะพารุ่นน้องออกไปเยี่ยมชุมชน
感恩部、特殊教育机构、老人院
ไปเก็บขยะบ้าง
及教养院等等的服务工作。
ไปเยี่ยมครอบครัวที่ลำบากหรือว่าไปเยี่ยม
慈济小学特别重视生活教育，
หนูหนูน้อยๆที่ไม่มีโอกาสเรียนรู้ศึกษา
因为我们认为生活教育是一切教育的核心。
เด็กก็จะได้เปรียบเทียบ
我们更认为
ได้รู้ว่าโอ้โห
优秀是教出来的，
เอ๊ะฉัน
所以我们老师
ฉัน ทำไมเป็นอย่างนี้ท่านทำไมท่านมีดีอย่างนี้ทำไมคนอื่นเขาไม่มีเลยนะ
都会非常重视学生洒扫应对
เนี่ยท่านผอ.ท่านก็จะมียุทธศาสตร์ในการ
这样的一个培养。慈济小学啊也非常重视生命教育，
ใช้กิจกรรมนอกหลักสูตรเนี่ย
我们希望小朋友从小能够了解生命的无常，发挥生命的教育意义。
มาให้เด็กเนี่ยได้สัมผัสของจริง โดยโดยเฉพาะตัวอาสาสมัครระดับกรรมการของฉือจี้เนี่ย
我们希望小朋友能够自爱爱人，
จะแทรกซึมอยู่
自助助人，从小培养他的爱心，
ทั่วทุกชุมชน
启发他的良能。
นะ ในประเทศไต้หวันนะ ซึ่งซึ่งเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เขาสามารถที่จะจูง
儿童大会充分给小朋友发表的舞台，
ตัวนักเรียนนักศึกษาเนี่ยออกไปทำกิจกรรมร่วมของเขาได้อย่างปลอดภัย
小朋友会针对时事、校园生活及学习活动，发表自己的看法和感想。
แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจน แล้วภายในโรงเรียนเหรอเดี๋ยวพอถึงเวลาหนึ่งแล้วปั๊บก็ต้องออกมาทำความสะอาดพร้อมกัน
每天早上的
หลังชั่วโมงที่สอง
第二节下课都是同学美化校园的时间。
นะของตอนเช้า นักเรียนทุกคนก็จะต้องออกมาทำความสะอาด
同学美化校园时一律戴口罩。所有的整洁方式都是由小朋友一起讨论。
ที่นี่นะไม่มีพันลงนะ ทุกคนต้องมาทำความสะอาดพร้อมกันนะ
透过不断的练习，也可以说是一种实作的生活教育。
เห็นไหมเรื่องความสะอาดนี่ก็ถือว่าเป็นการศึกษา
午餐时间由同学轮流打菜，并且一定戴口罩，在他们餐餐厅
ในเรื่องการดำเนินชีวิต นักเรียนในแต่ละห้องก็ต้องหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเป็นเป็นผู้รับใช้
打菜的同学不说话，若要增减菜量，请用手势表示，
นะ แล้วก็ คนหนึ่งก็จะต้อง
这样是多一点，
เอาอาหารไปนะ
这样是少一点，
แล้ววิธีการตักอาหารก็ไม่พูดนะเอามากก็ยกนิ้วโป้ง
这样才能真正做到饮食卫生。
เอาน้อยก็ยกนิ้วก้อยนี่เห็นไหมนักเรียนก็จะต้องหมุนเวียน
午餐法的第一份餐是由同学打好送到老师桌上，
ครูก็รู้สึกผูกพันกับนักเรียนนะ
请老师用餐，以表示尊敬师长。
เพราะว่าทุกมื้อเนี่ยก็จะมีนักเรียนเอาอาหารมาส่งให้
用完午餐后，
กินเสร็จแล้ว
收餐时志工会把剩下的餐点
ก็ต้องเก็บกวาดเองอีกนะ
以最卫生安全的方式
หม้อเอาไปไว้ตรงไหนเอาไปเก็บอย่างไรนี่ระดับประถมนะเนี่ย
做最后的集中处理。
เรียกว่าก็ฝึกกันได้ถึงระดับนี้ทีเดียวนะ หลังจากนั้นก็ให้ฝึกการแสดงละครอีกกำหนด
每年一度的儿童剧是学校的传统特色，
เรียนรู้ไปใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมด
同时也是艺术与人文的成果发表会。
นะ ซึ่งนี้ก็เหมือนกับเป็นโรงเรียนอุดมคติ
本时段结合了整年一贯课程相当多领域的成果发表，
พูดไปแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยบางคนก็อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่า
不管是毕业的校友
ถ้าถ้าไม่ได้เห็นของจริงไม่ได้ไป
或是在校生，都会引颈期待。
สัมผัสของจริงเนี่ย ก็จะไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหมีกลุ่มคนมี ผู้ใหญ่มีนักบวชที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็มีกิจกรรมที่เอื้ออำนวยให้
慈济小学非常重视学生的基本素养，
มีการบ่มเพาะเยาวชนทั้งระดับวัยรุ่นนักศึกษา
我们非常重视跟双语。
ขึ้นมาได้ดีขนาดนี้เชียวเหรอนะ
我们学校是培育
จริงๆเราก่อนไปคณะผู้วิจัยก่อนไปเนี่ย
人文关怀、艺术情怀的
ก็ไม่ไม่รู้ยุทธศาสตร์อันนี้ก็นึกว่าเขาก็มีแค่วิชา
我们学校呢，更
ศิลปะวัฒนธรรมนะมีวิชาชงชาจัดดอกไม้แล้วก็เขียนอักษรจีนทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจ มีคุณธรรมเท่านั้นแต่ไม่นึกว่าเขายังมีระบบร้อยรัดเป็นเบ้าหลอมสำคัญเช่นมีแม่อุปถัมภ์มีองค์กรอาสาสมัครนับหมื่นหมื่นคนนะที่เป็นแบบอย่างของนักเรียนขณะเดียวกันเวลานักเรียนว่างเมื่อไหร่ก็พาเลยจัดทำกิจกรรมให้รางวัลยกย่องให้ความสำคัญให้เกียรติพาไปดูศึกษาธรรมชาติพาไปดูความทุกข์ยากพาไปดูทุกอริยสัจ โอ้เราเห็นเลยว่าผู้ใหญ่เขาเนี่ยเอาจริงเอาจังเสียสละอย่างมากทีเดียว ก็ขอสรุปว่า คณะวิจัยได้มาทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง การปลูกฝังคุณธรรมผ่านสถานการศึกษาขององค์กรพุทธฉือจี้ในไต้หวันครั้งนี้ มีความประทับใจมากแล้วก็เกินคาดว่าแต่เดิมนึกว่าเขาจะมีการปลูกฝังคุณธรรมเฉพาะในระบบการศึกษาเท่านั้น แต่เมื่อได้มาศึกษาจากของจริงภายใต้ความช่วยเหลือจากคุณอูเทียนฝูแล้วก็ มีอีกบุคลากรหลายท่านซึ่งให้ความร่วมมือต้อนรับเราเป็นอย่างดีเนี่ยทำให้คณะผู้วิจัยได้ พบความจริงว่าคนของฉือจี้เนี่ยเป็นคนที่ยินดีต้อนรับกับ แขก ที่ไม่ได้รับเชิญมาล่วงหน้า อย่างเสมอต้นเสมอปลายพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งแล้วก็ให้การบริการอย่างดีเลิศนะก็ขอขอบคุณ ผู้ ให้ความรู้นะให้ความร่วมมือทุกอย่างแม้ว่าคณะผู้วิจัยเนี่ยจะไม่ได้ติดต่อล่วงหน้าเลยนะแต่ก็ได้รับความประทับใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอสรุปว่าความสำเร็จที่เป็นรูปแบบความสำเร็จขององค์กรพุทธฉือจี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจาก ความ สะดวกได้นะแต่เกิดขึ้นจากความ ตั้งใจความมุ่งมั่นตั้งแต่ตัวท่านธรรมจารย์เจ้าเหงียนฝาซือไล่ลงมาจนถึงอาสาสมัครนับหมื่นนับแสนคนทั่วโลกซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีที่มีค่ากว่าคำสอนใน ในตัวตำราเฉยๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเบ้าหลอมเป็นพลังสนามแม่เหล็กที่ใหญ่มากทำให้เด็กนักเรียนตั้งแต่เด็กเล็กเยาวชนจนถึงระดับวัยรุ่นนักศึกษาเนี่ย มีต้นแบบนะมีเบ้าหลอมแล้วเหลือแต่ว่า ใครจะพาเข้าไปเท่านั้นซึ่งเมื่อเมื่อเด็กนักเรียนเหล่านี้มาอยู่ในสถานการศึกษาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับลูกไก่อยู่ในกำมือนะจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแต่เนื่องจากผู้บริหารผู้ปกครองเหล่านี้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีการปฏิบัติธรรมก็เลยพาไปในทางที่ดีนะพาไปในทางที่ดีคือ เอาทั้งในระบบหลักสูตรทางวิชาการก็ให้อย่างเต็มที่นะ ให้ความหวังเต็มที่ในขณะเดียวกันนอกหลักสูตรนะไม่ว่าจะเป็นวิชาศิลปะวัฒนธรรมหรือวิชาอริยสัจสี่ซึ่งทางองค์กรนี้เนี่ยก็มีเคล็ดวิชาสำคัญเลยว่าวิธีการที่จะทำให้เด็กเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือพาออกไปเห็นทุกข์ พาออกไปเห็นความลำบาก พอไปเห็นปัญหาของสังคมนะ เด็กก็จะเกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นเกิดการเปรียบเทียบขึ้นเองโดยธรรมชาตินะไม่ใช่เป็นการจำบ่มหรือว่าบีบคั้นเด็กนักเรียนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นและนี่แหละคือเทคนิคการปลูกฝังคุณธรรม ก็หวังใจว่าผลการวิจัยครั้งนี้นะซึ่งก็เป็นการสรุปเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้อยู่ในงานวิจัยแล้วก็คิดว่าผู้ที่จะมารับชมหรือว่ามาศึกษาดูงานที่ฉือจี้เนี่ยคงจะได้ประโยชน์นำกลับไปประยุกต์ใช้นำไปเปรียบเทียบกับสังคมไทยเพื่อพัฒนาให้ทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ทุกองค์กรของสังคมไทยเนี่ยดีขึ้นทัดเทียมนะหรือใกล้เคียงกับอองค์กรที่ทำงานในระดับที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเช่นนี้ในอนาคตอันใกล้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทำให้งานวิจัยครั้งนี้และก็สื่อชิ้นนี้สำเร็จออกมาได้ด้วยดี โดยเฉพาะขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรมหรือว่าศูนย์คุณธรรมที่ให้โอกาสให้ทุนสนับสนุนให้คณะวิจัยมาทำงานครั้งนี้ได้อย่างราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วย